ทำยังไงให้ผู้ชายกระตือรือร้นกับคุณนะคะ ก็เป็นคำถามที่ถามเข้ามาจากทางบ้านนะคะว่าผู้ชายดูไม่ค่อยสนใจเขายังรักเราอยู่หรือเปล่านะคะ การที่ผู้ชายไม่ค่อยกระตือรือร้นก็เพราะว่าคุณเป็นของตายนั่นเองค่ะ ซึ่งคำนี้หมายความว่ายังไงคะ เราดูมั่นคงมากเกินไป เราดูตามเขามากเกินไป เราดูขาดเขาไม่ได้ทำให้เขาไม่จำเป็นต้องหมดโปรโมชั่นกับคุณไปแล้วเงี้ยไม่จำเป็นจะต้องพยายามที่จะทำอะไรเพื่อคุณอีกนะคะ แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำท่าเหมือนว่าจะไปแต่งงานกับผู้ชายคนอื่นทำท่าว่ามีคนมาจีบและทำท่าพร้อมเสมอที่จะไปจากเขาเมื่อนั้นละค่ะเขาจะเริ่มใส่ใจคุณให้กำลังใจคุณนะคะและคอยสนใจดูแลคุณว่าคุณจะไปไหนทำอะไร เพราะฉะนั้นวันนี้คุณตามเขามากเกินไปหรือเปล่า คุณทำตัวเป็นของตายมากหรือเปล่า คุณได้เปิดเผยหรือเปล่าว่าคุณคลั่งเขามากแค่ไหน ยิ่งคุณเปิดเผยแบบนี้แล้วเขามีท่าทีที่ตรงข้าม นั่นแปลว่าคุณได้เข้าสู่กระบวนการของตายเรียบร้อยค่ะ ตื่นนะคะ วันนี้เราเป็นสาวแสนแซ่บแต่งตัวให้สวยทำตัวให้เก่งนะคะเหมือนว่าเราเนี่ยกำลังมีคนมาจีบอยู่นะคะลดให้ความสนใจเขาหยุดติดต่อเขาบ้างแล้วเขาจะสนใจคุณ